หน้าปกช่อง YouTube ทำง่ายๆภายใน 2 นาที ด้วยโปรแกรมที่ทุกคนมีนั่นคือ Powerpoint นั่นเองครับ ใครอยากมีหน้าปกสวยๆ ไม่ต้องมาปวดหัวกับ Photoshop มาลองดูคลิปนี้กันได้เลยครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด พี่น้องหลายคนนะครับปวดหัวกับการทำหน้าปกช่องมากเลยครับ เพราะว่าทำไปแล้วนะครับ ขนาดมันก็ไม่พอดีทำไปแล้วออกมาก็ไม่สวยนะครับ ใช้ Photoshop ก็ไม่เป็นนะแล้วก็ template ที่จะออกแบบก็งงว่าจะต้องกะขนาดไหน อัปโหลดทีไรก็ไม่ตรงสเปคสักที ปัญหาทั้งหมดจะหมดไปครับ เพราะว่าวันนี้ครับผมได้ทำ template เอาไว้ ให้พี่น้องสามารถที่จะดาวน์โหลด และก็ไปใช้งานได้ทันทีเลยครับ โดยผมทำลงจากโปรแกรมที่ง่ายสุดเลยนะครับ ก็คือ Powerpoint นั่นเองนะสามารถดาวน์โหลด template ได้จากลิงก์ที่อยู่ด้านล่างได้เลยครับผมนะก็ไปดาวน์โหลดในเว็บไซต์ผมได้เลยครับนะดาวน์โหลดเสร็จแล้วครับ ก็มาลุยกันได้เลยครับ วิธีการทำหน้าปกช่องนะครับ ให้พี่น้องทุกคนครับเปิด template ขึ้นมาเลยนะมันจะมีอยู่แผ่นเดียวก็คืออันนี้นะครับ อีก 2 แผ่นอันนี้ผมเอาไว้สอนเฉยๆนะครับผมมันจะมีอยู่แผ่นเดียวนะครับ เสร็จแล้วครับผมขออนุญาตเปิดโหมดสอนก่อนนะครับนี่นะ ต่อมาครับให้ทุกคนครับนี่เวลาออกแบบนะครับ ก็คือให้เราออกแบบเฉพาะให้มันอยู่ในนี้นะนี่ตรงนี้ ตามกรอบที่ผมเนี่ยครับได้เตรียมไว้ให้แล้วนะครับ ตรงนี้นะออกแบบให้อยู่ในนี้เลยเวบอาจจะขีดไม่ตรงไม่เป็นไรนะครับนี่นะเพราะว่าผมได้ทำการคำนวณออกมาแล้วครับผมนะว่าจะต้องกรอบนี้มันจะพอดีเป๊ะเลยนะเราไม่ต้องที่จะไปต้องเสียเวลาในการออกแบบกะเองผมกะมาให้หมดแล้วครับผมนะนั่งกะไป2ชั่วโมงกว่าครับผมนะ หลายคนจะงงว่าเอ้าจานทำไมจะต้องออกแบบเฉพาะแค่นี้เองเหรอเนี่ยทำไมล่ะทำไมจะต้องเฉพาะแค่นี้นะแล้วที่เหลือทั้งหมดตรงนี้ล่ะไม่ต้องออกแบบเหรอคำตอบคือใช่ครับผม เหตุผลเพราะอะไรไปดูหน้าต่อไปกันดีกว่าครับ นี่ครับเหตุผลก็เพราะว่านะคนดูในมือถือครับคนดูวิดีโอใน YouTube เนี่ยส่วนใหญ่ดูในอะไรครับดูใน มือถือนะ นี่ ซึ่งดูในมือถือครับมันจะเห็นอยู่แค่นี้นะครับเห็นไหมครับเห็นอยู่แค่นี้เองซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้ครับเนี่ยตรงเนี้ย นะ ตรงเนี้ยกรอบทั้งหมดเนี่ยมันก็คือกรอบตรงนี้นั่นเองครับผมเห็นไหม ถ้าเราออกแบบตัวนี้ไปนะตรงเนี้ย เวลาดูในมือถือมันก็มองไม่เห็นอยู่ดีครับ ต่อให้เราออกแบบสวยขนาดไหน มันก็มองในมือถือไม่เห็นนะแล้วในยุคนี้คนส่วนใหญ่ดู YouTube เนี่ยดูในมือถือเนี่ย 8-90% แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องใส่ใจคนดูมือถือเป็นหลักครับ คนดูในคอมก็ปล่อยเข้าไปนะครับผมนะเราเน้นที่มือถือเป็นหลักเลยโอเคไหมครับนะตรงนี้นะครับผมก็คือกรอบตรงนี้นะแล้วก็ตรงนี้นะครับเห็นวงกลมๆไหมที่ผมกำหนดไว้เนี่ยตรงนี้ครับ ตรงนี้นะครับก็คือตรงนี้นั่นเองนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเราต้องออกแบบครับอย่าให้อะไรมาอยู่ตรงนี้นะครับนะถ้ามาอยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ย เวลาเอาลงไปในช่องแล้วเนี่ยจะถูกรูปโปรไฟล์ของเราเนี่ยมันบังไว้ครับผมก็เลยกะมาให้หมดแล้วนะครับเห็นไหมครับตรงนี้ครับนะตรงนี้เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับอย่าเอาตัวหนังสือหรืออะไรมาอยู่ตรงนี้นะเพราะว่ามันจะโดนบังแล้วก็จะมองไม่เห็นนะครับผม โอเคนะครับตัวนี้พอเข้าใจนะครับว่าทำไมผมออกแบบมาเป็นอย่างนี้นะครับนะต่อมาครับหลักการออกแบบเจ้าตัวหน้าปกช่องครับอันนี้นะต้องบอกก่อนนะมันเป็นหลักการผมเองครับไม่มีผิดไม่มีถูกนะครับเพราะว่าหลายคนนะครับไม่ได้ใช้หลักการนี้แล้วช่องก็ดังก็มีหลายคนใช้หลักการนี้แล้วช่องดังก็มีเช่นเดียวกันอันนี้เป็นประสบการณ์ของผมเองนะครับ หลักการออกแบบก็คือนี่ครับสไตล์ของผมนะคือ1เราควรจะเอาเจ้าตัว โลโก้ช่องครับ นี่โลโก้ช่องนะครับเห็นไหมครับโลโก้ช่องมาใส่นะ เพราะว่าจะทำให้คนจำแบรนด์เราได้ครับ1โลโก้ช่อง2ครับก็คือสโลแกนช่อง นี่นะสโลแกนช่อง เพราะว่าเมื่อมีโลโก้แล้วปุ๊บเนี่ยนะครับเราต้องมีสโลแกน มันจะทำให้คนจำแบรนด์ของเราได้ยิ่งขึ้นครับยกตัวอย่างเช่นครับสโลแกนของอะไรเอ่ยของโกแก่มันทุกเม็ดนั่นเองเห็นไหมครับสินค้าดังๆหรือสินค้าที่อยู่ในตลาดเนี่ยเขาจะมีสโลแกนประจำตัวของเขาครับผมนะโกแก่มันทุกเม็ดมันทุกเม็ดมิสทีนมาแล้วค่ะนะโตชิบ้านำสิ่งที่ดีให้กับชีวิตคุณประมาณนี้นะเห็นไหมนี่คือสโลแกนเราต้องคิดออกมาครับสโลแกนคือเป็นคอนเซปต์ช่องสั้นๆที่อ่านปุ๊บรู้ทันทีว่าช่องเราทำเกี่ยวกับอะไรครับผมนะซึ่งตอนนี้ครับสโลแกนของผมก็คืออยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ดนะครับผม นี่เห็นไหมครับนะ อ่านปุ๊บคนรู้ทันทีเลยว่ามาดูช่องของผมปุ๊บเนี่ยเขาจะได้อะไรกลับไปครับ นะเขาจะได้ก็คือจะได้วิธีการทำวิดีโอเพื่อเป็นยูทูบเบอร์นั่นเองครับนี่คือสโลแกนของผมนะครับ ฝากไปคิดเป็นการบ้านด้วยนะครับเรื่องสโลแกนครับสั้นๆแต่อ่านปุ๊บรู้เลยว่าช่องของเราทำเกี่ยวกับอะไรครับ นะใส่ลงไปในหน้าปกช่องนะต่อมาครับให้เรานะครับใส่นี้ลงไปด้วยครับก็คืออันที่3นั่นเอง คือ เว็บไซต์ นะ เว็บไซต์หรือถ้าใครไม่มีเว็บไซต์ครับก็ไม่เป็นไรนะเราก็ใช้นี่ได้ครับ ใช้อะไรเอ่ยแฟนเพจก็ได้ นะครับ เว็บไซต์หรือแฟนเพจก็ได้เช่นเดียวกันนะครับผมนะ เราก็จะทำให้เนี่ยครับคนสามารถจำเจ้าตัว แบรนด์ของเราได้อีกทีหนึ่งนะคือเมื่อคนเขารู้จักเราปุ๊บเนี่ย นะเขาดูคลิปเราเขาประทับใจเราปุ๊บเขาอยากจะไปหาเราอีกล่ะ เขามองมาที่หน้าปกช่องเขาเห็นเว็บไซต์ปุ๊บเขาก็จะมาที่เว็บไซต์เราเราก็จะได้ traffic เพิ่มมากขึ้นครับหรือเข้ามาที่แฟนเพจของเราเราก็ยิ้มเลยครับเราก็ได้คนกดไลค์เพิ่มมากขึ้นนั่นเองครับผม นะ ตัวนี้ครับข้อที่3ครับข้อสุดท้ายครับอันนี้นะครับส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบเอาหน้าตัวเองขึ้นนะครับผมนะ4ก็คือหน้าตัวเองนั่นเองครับ นะ ที่เอาหน้าตัวเองขึ้นนะครับเพราะว่าจะทำให้คนเนี่ยจำหน้าผมได้นะฮะแล้วก็ยุค 4.0 ครับคนคือแบรนด์แบรนด์คือคนนะครับเราต้องสร้าง personal branding ให้คนรู้จักแล้วเวลาขายสินค้ามันก็จะขายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับผม นะอันนี้ถ้าใครบอกว่าอายหน้าไม่อยากโผล่ใช้หน้าตัวเองไม่อยากเอาหน้าตัวเองโผล่ออกมาได้ไหมคำตอบคือได้ครับแต่ว่าในระยะยาวแล้วเนี่ยครับนะมันอาจจะมีผลเสียนิดนึงเพราะว่าคนจำหน้าเราไม่ได้จำแบรนด์เราไม่ได้นะครับทำให้เวลาขายของเนี่ยอาจจะสู้คู่แข่งที่เขามี personal branding ได้นะครับผมอันนี้เป็น long term project นะถ้าส่วนตัวแนะนำคือให้เอารูปตัวเองสวยๆใส่ลงไปในหน้าปกช่องนะครับทำให้เขาจำหน้าเราให้ได้ครับผม นี่นะครับก็คือหลักการทำนั่นเองครับมีอยู่4อันนะครับโลโก้ถ้าใครยังไม่มีนะไปทำโลโก้เลยสโลแกนครับถ้าใครยังไม่ได้คิดคิดเลยครับสั้นๆนะครับผมนะอ่านปุ๊บรู้ทันทีว่าช่องเราทำเกี่ยวกับอะไร3คือเว็บไซต์หรือแฟนเพจก็ได้นะ คนดูปุ๊บแล้วเขาอยากจะไปหาเราจะไปหาเราได้ที่ไหนก็ไปหาที่เว็บไซต์หรือแฟนเพจได้เลย4สุดท้ายครับหน้าตัวเองครับเพื่อสร้าง personal branding นะครับผม personal branding นั่นเองครับนะเน้นเรื่องแบรนด์เป็นหลักนะครับผม โอเคนะครับ อันนี้คือหลักการทำต่อมาไปดูวิธีการทำกันดีกว่าครับผม นี่นะ ต่อมาครับวิธีการทำนะครับผมก็คือ เวลาที่พี่น้องเปิด template ผมขึ้นมาครับจะมีหน้านี้นะครับผมต่อมาเราก็ออกแบบตามสะดวกโยธินได้เลยครับผมเห็นไหมตัวนี้แล้วแต่เราเลยครับ เริ่มต้นปุ๊บเนี่ยถ้าใครอยากจะหา background รูปสวยๆอย่างเงี้ยครับเอามาใช้นะครับผมก็ได้ก็ไปหา background รูปที่ตัวเองต้องการได้เลยนะหรือถ้าใครจะใช้ background เป็นสีสันต่างๆอื่นๆก็ทำได้เช่นเดียวกันครับผมนะอันนี้เป็นวิธีการใช้ Powerpoint พื้นฐานเลยนะอย่างเช่นจะเอาเป็นสีอื่นตรงนี้นะครับจะเป็นสีขาวเหรอได้ครับ insert แล้วก็ shape แล้วก็นี่ครับตัวนี้ปึ้ง นะแล้วเราก็ ลากเลยครับผมปึ๊บนี่ นะ คือความยาวเราไม่ต้องซีเรียสนะครับผมนะแต่ความกว้างนี่สิเราต้องให้มันเลยมันนะครับผม นี่ตรงนี้ ปึ๊บประมาณนี้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนสีมันครับคลิกขวาอันนี้เป็นการใช้ Powerpoint เบื้องต้นนะครับนี่ นะเปลี่ยนเป็นสีขาวแล้วตรงนี้ครับ ผมไม่เอา outline ครับผมนะ no outline ปึ้มเสร็จแล้วครับนะแล้วขั้นตอนต่อมาครับให้เราเอาเจ้าตัว background เราเนี่ยครับไปอยู่ด้านหลังของวงกลม นะไอ้เรื่องวงกลมตัวนี้ไม่ต้องเป็นห่วงนะครับเมื่อเราออกแบบเสร็จหมดแล้วเราจะลบวงกลมตัวนี้ทิ้งไปนี่ครับเมื่อเราออกแบบเสร็จแล้วนะครับวงกลมตัวนี้ เราจะลบมันทิ้งไปตัวนี้เราแค่เอามันมาเป็น outline เฉยๆว่าเราห้ามออกแบบไปทับตัวมันไม่งั้นเดี๋ยวตัวหนังสือจะโดนบังครับผม นะเสร็จแล้วนะครับตรงนี้ผมคลิกขวาเลยนะแล้วก็ send to back ตรงนี้เลือกไปที่คำว่า send backward ครับผมนี่เห็นไหมครับ ก็ได้นี่ออกมาแล้วนะครับผมนี่ดูครับ ความกว้างให้เลยตัวนี้นะครับ ปึ๊บ กะประมาณนี้ปึ๊บโอเคครับต่อมาครับถ้าเราจะใส่อะไรดีเอ่ยจะใส่รูปภาพสวยๆล่ะจานเอามาจากไหนดีรูปภาพนะ ผมมีเว็บไซต์หนึ่งจะมาแนะนำครับรูปภาพเป็นรูปแนวการ์ตูนที่สวยมากๆเลยนะข้อสำคัญของมันคือใช้งานได้ฟรีแล้วก็ไม่ต้องเจาะฉากหลังเพราะว่าเขาเจาะฉากหลังมาให้เราเรียบร้อยแล้วครับผม ไปที่เว็บไซต์นี้เลยนะครับ นะเป็นเว็บไซต์โปรดปรานของผมเลย นี่ครับเว็บไซต์ชื่อว่า flaticon.com flat flat ที่แปลว่าแบนนะครับผมแล้วก็ icon.com สมมุติครับผมทำช่องเกี่ยวกับอะไรดีเอ่ยทำช่องเกี่ยวกับการเลี้ยงสุนัขครับผมก็ search คำว่า dog เลย dog ครับ ปุ๊บเวลา search นะครับห้าม search เป็นภาษาไทยนะต้องเป็นภาษาอังกฤษนะครับผม ต่อมาผมก็ไปหารูปสุนัขที่ผมต้องการได้เลย เห็นไหมครับเพียบเลยนะตรงนี้ เอารูปไหนดีเอ่ย แล้วแต่เราครับสมมุตินะผมชอบรูปนี้ นี่มีกระดูกหมาด้วยผมก็กดรูปนี้นะปึ๊บ เสร็จแล้วนะครับ มันจะวิ่งไปที่หน้าตรงนี้ครับมีโฆษณาของเขาครับเราก็กดกากบาททิ้งไปนะปิดไปได้เลย แล้วตรงนี้ครับเลื่อนลงมาด้านล่างครับจะมีคำว่า PNG อยู่เห็นไหมครับสีสันสดใสครับผมนะ รูปภาพเห็นไหมครับมีทั้งแบบว่ารูปมีสีรูปแบบไม่มีสี รูปแบบดำล้วนรูปแบบว่าเป็นสีนี้ สุดยอดมาแล้วครับผมนะแค่รูปเดียวยังมีดีไซน์สีต่างๆให้อีกหลายสีเลยนะ เลือกได้ตามใจชอบเลยตัวนี้ ผมจิ้มรูปนี้ครับชอบรูปสีเหลืองนะครับ แล้วก็เลือกด้านล่างครับคีย์หลักอยู่ตรงนี้ครับ กดคำว่า PNG ได้เลยคือรูปที่ไม่มีฉากหลังนั่นเองแล้วเลือก512ครับเพราะว่าเป็นความละเอียดสูงที่สุดเลยจะทำให้รูปภาพเราชัดนะครับ กด512เลยปรับลงไป นะเสร็จแล้วครับเรากดคำว่า free download ตรงนี้เห็นไหมครับ free download นะครับ ปึ๊บ เรียบร้อยครับผมก็ดาวน์โหลดมาเก็บเอาไว้ครับ Puppy Save นะครับ นี่ นะครับแล้วตรงนี้ครับถ้าเอารูปครับเขาบอกนะถ้าเราเอารูปไปใช้ในเว็บไซต์นะครับเราอย่าลืมให้เครดิตเขาด้วยครับผม นะก็คือ Copy ตรงข้อความนี้แหละนะ Copy เลยปึ้ง นะ Copy ข้อความนี้ทั้งหมดนะครับไปวางไว้ในเจ้าตัว เว็บไซต์ของเราให้ด้วยที่นำไปใช้ครับหรือถ้าเราใช้ในช่อง YouTube ครับผมนะเราอาจจะ Copy ข้อความนี้นะครับไปวางไว้ที่คำอธิบายใต้วิดีโอด้วยก็ดีครับเป็นการให้เครดิตของคนทำนั่นเองครับผมนะคำอธิบายใต้วิดีโอครับ Copy ข้อความนี้ไปวางได้เลยนะครับนะตัวนี้โอเคนะครับ Copy ปุ๊บเดี๋ยวเก็บไปก่อนเดี๋ยวไปวางทีหลังนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็มาดูเลยรูปภาพที่เราได้เป็นยังไงเอ่ย นี่ครับ Puppy มาแล้วครับ Puppy นะ กดดูซิ โอ้โหเป็นไงครับสวยงามเลยครับนี่ชัดด้วยและสวยด้วยนะครับ นะเห็นไหมครับฉากหลังไม่มีไม่ต้องเสียเวลาเจาะนะครับได้รูปสวยๆด้วยเอามาใช้ใน Powerpoint เลยดีกว่านะ เปิด Powerpoint ขึ้นมาครับปึ๊บ Puppy เข้ามาครับ ป้าบลงมาเลย เห็นไหมครับ นี่ เวลาออกแบบนะครับอย่าลืมนะห้ามเลยกรอบสีขาวออกไปนะครับนี่ ปึ้งตามคอนเซปต์ผมครับสมมติว่าอันนี้เป็นโลโก้นะครับ เป็นโลโก้เราก็ได้โลโก้มาแล้วนะต่อมาถ้าต้องการใส่ตัวหนังสือ นะครับจะใส่ตัวหนังสือกด insert แล้วก็เลือก text box ตัวนี้ insert text box ลากเลยปึ๊บใส่ตัวหนังสือครับ นะแล้วเราก็พิมพ์ตัวหนังสือลงไปได้เลยอะไรดี หมาขยัน สมมุติว่าผมทำช่องหมาขยันครับนะตรงนี้ตัวหนังสือเล็กไปครับตัวนี้ใครเป็น Powerpoint แล้วเป็นเรื่องง่ายเลยนะครับนะ ปรับขนาดปึ้งหมาขยัน นะครับ70ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์ตามที่ต้องการได้เลยครับ ปึ๊บ เห็นไหมครับตรงนี้ครับถ้าใครเป็น Powerpoint นี่เป็นเรื่องง่ายแล้วนะครับ นี่ นะหมาขยันปึ๊บวางลงไป ปั๊บ เห็นไหมครับ นี่นะครับผมนะต่อมาอย่าลืมมีเจ้าตัวอะไรครับ นี่คือสโลแกนช่องเป็นชื่อช่องสโลแกนช่องก็ได้นะถ้าใครขี้เกียจพิมพ์ใหม่จะ Copy ครับ หาวิธีการง่ายๆครับเลือกที่กล่องอันนี้นะครับกด Ctrl ค้างนะครับกดปุ่ม Ctrl บนคีย์บอร์ดค้างไว้นะครับจะมีปุ่มบวกอยู่เห็นไหมครับเป็นรูปบวก นี่มีรูปบวกนะเราก็ลากลงมาเลย Copy เลยครับ นะ มาขยันนะครับแล้วก็สมมุติว่าสโลแกน ช่องอะไรดีเอ่ยนะครับ สโลแกนช่องคือ มีความสุข สมมติมีความสุข ก็ได้แล้วแต่เรานะครับผมจะเปลี่ยนฟอนต์เปลี่ยนอะไรอันนี้แล้วแต่เราเลยนะผมแค่เป็นตัวอย่างทำให้ดูนะครับ นะนี่ปึ้งหมาขยันผมตัวนี้ ตัวใหญ่หน่อยดีกว่าจะได้สวยงาม นะครับมีความสุข เสร็จแล้วจะใส่เว็บไซต์ก็ได้ครับตัวนี้ใส่ได้หมดเลยนะแล้วแต่เราตามคอนเซ็ปต์ที่ผมบอกนะครับใส่เว็บไซต์ได้เลย นะปึ้งผมก็เลือกสีเอาสีนี้ดีกว่าตัวนี้ก็เอารูปเราเข้ามาใส่ได้นะครับตัวนี้เหมือนเดิมเลยนะ ไปหารูปเพิ่มเติมเข้ามาใส่ สมมุตินะครับเป็นรูปผมเองก็ได้รูปผมเลยดีกว่านะครับ ขออนุญาต Copy รูปผมมานะครับ นี่ ปึ๊บเอารูปผมมาวางเลย เห็นไหมครับ เรียบร้อยแล้วนะครับผมปึ้ง นี่ช่องนี้ครับนะอย่าลืมนะดูตรงนี้ก่อน เห็นไหมครับว่าผมออกแบบตรงนี้นะครับไม่เกินตรงนี้นะมันจะพอดีกับมือหน้าจอมือถือพอดีเลย ปึ๊บอันนี้เป็นกรอบเฉยๆครับผม ปึ๊บ นี่เห็นไหมครับ สมมุติว่าผมออกแบบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับหมาขยันมีความสุขขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะ Export ออกไปเป็นหน้าปก YouTube อย่าลืมลบวงกลมตัวนี้ออกด้วยนะนี่ลบออกไปเพราะว่าตัวนี้จะเป็นรูปโปรไฟล์ของเราในหน้าปกช่องครับ ลบมันออกไปด้วยนะครับนี่ขนาดประมาณนี้โอเคลบมันออกไปด้วยนะครับ ปึ๊บ นะ ขั้นตอนต่อมาครับก็คือเราจะ Export ออกไปเป็นไฟล์ JPEG นั่นเองนะให้ทุกคนไปที่นี่ครับ ไฟล์ นะครับแล้วก็ Save as นะครับตามทันนะครับไฟล์ Save as แล้วก็เลือก Browse นะครับไฟล์ Save as Browse นะเสร็จแล้วครับ หลักอยู่ตรงนี้นั่นเองครับตรงนี้ครับ Powerpoint ครับเราก็จิ้มลงไปเลยนะครับตรงนี้กดเลยปักลงไปเลือกเป็นที่คำว่า JPEG นะครับ JPEG ปึ๋ม นะครับแล้วก็ตั้งชื่อได้เลยครับ นี่ทดสอบ1ละกันกด Save ครับปึ๊บ ถ้าเขาถามอะไรขึ้นมาครับผมเราก็บอกว่า just this one คือ save เฉพาะสไลด์นี้สไลด์เดียวก็ได้ครับผมนะอันนี้ถ้าไม่ถามก็ไม่เป็นไรครับกดเลยปึ้ม เรียบร้อยแล้วครับผมไปดูกันดีกว่านี่ทดสอบ1มาแล้วนะ ดับเบิลคลิกเลยป้าบนี่นะครับผมเราจะเอาเฉพาะไอ้เจ้าตัวแผ่นนี้เนี่ยนะครับนะอัปโหลดขึ้นไป ที่เจ้าตัวไหนครับ YouTube อีกครั้งหนึ่งเลยเราก็จะได้หน้าปกช่อง YouTube แบบสวยงามตามที่เราต้องการเลยครับผมนะแล้วก็ตามคอนเซ็ปต์ผมเลยนะครับ วิธีการอัปโหลดครับ ให้ทุกคนไปที่ช่อง YouTube นะครับผมนะอันนี้ผมทำในคอมนะครับไปที่ช่อง YouTube นะ จิ้มด้านฝั่งซ้ายมือตรงนี้นะตรงนี้เลือกคำว่าช่องของฉันเห็นไหมตรงนี้นะครับช่องของฉันตรงนี้โอเค แต่ถ้าใครบอกว่าไม่เห็นช่องของฉันตรงนี้นะครับไม่เป็นไรครับมันก็จะอยู่ตรงนี้นั่นเองนะครับ ถ้าใครด้านซ้ายมือไม่เห็นช่องของฉันก็มาด้านขวามือตรงนี้คลิกขวามันจะมีช่องของฉันอยู่นะครับนะ เนื่องจากว่าตอนนี้ครับ YouTube ครับมีฟีเจอร์หน้าตาใหม่บางครั้งช่องของฉันมันจะอยู่ด้านซ้ายมือบางครั้งมันอยู่ทางด้านขวามืออย่าตกใจไปนะครับผมค่อยๆหามันเจอแน่นอนไม่ซ้ายก็ขวาครับผม ซ้ายมือช่องของฉันครับปรับเข้ามา ปึ๊บ เสร็จแล้วครับไปไหนต่อครับ นะครับ พอถึงหน้านี้แล้วนะครับ เรียบร้อยครับเราจะมาเปลี่ยนกันแล้วนะครับถ้าสมมุติว่าหน้านี้ครับนะมันมีเจ้าตัวนี้อยู่มีปุ่มสีฟ้าอยู่ตรงนี้คำว่าปรับแต่งช่อง นะครับบางครั้งมันจะมีนะครับผมปุ่มสีฟ้าอยู่ตรงนี้คำว่าปรับแต่งช่อง ให้เรากดปุ่มสีฟ้า1ทีด้วยนะครับคำว่าปรับแต่งช่องตรงนี้นะครับอย่าลืมครับต้องกด1ทีด้วยนะครับผมนะแต่อันนี้ไม่มีไม่เป็นไรครับถ้าใครมีต้องกดสีฟ้า1ทีด้วยถึงจะปรับแต่งช่องได้ครับ เสร็จแล้วนะครับมุมขวาตรงนี้ นี่ตรงนี้นะครับมันจะมีรูปดินสออยู่เห็นไหมครับรูปดินสอ กดเลยแล้วเลือกคำว่าแก้ไขหน้าปกช่อง ป้าบเข้าไป นะครับ เสร็จแล้วนะครับใกล้จะสำเร็จแล้ว เราก็กดตรงนี้เลยอัปโหลดภาพถ่ายเลือกรูปภาพจากคอมพิวเตอร์ของคุณปึ๊บ แล้วเราก็ไปเลือกได้เลยครับ ถึงหน้าปกที่เราทำเสร็จเมื่อกี้นี้นะครับก็คือทดสอบ1ตรงนี้เห็นไหมครับทดสอบ1ครับกด Open เลยปั๊บ ทำการอัปโหลดขึ้นไปครับ ระบบจะใช้เวลาแป๊บหนึ่งนะครับผมนี่เห็นไหมครับเสร็จแล้วนะดูครับถ้ามันเจอเห็นในมือถือมันจะเห็นอย่างนี้นะครับผมนี่เห็นไหม เนี่ยตามคอนเซ็ปต์ผมเป๊ะๆเลยมันจะพอดีเป๊ะเลยนะครับผมนะดูในหน้าจอมือถือแล้วเนี่ยครับมันจะพอดี แบบอย่างนี้เลยนะครับผมนี่อย่างนี้ เห็นไหมครับถ้าดูในมือถือครับผมจะเป็นอย่างนี้เป๊ะเลยนะแล้วเราก็ทำสำเร็จเรียบร้อยแล้วครับกดเลือกเลยปึ๊บ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับหน้าปกช่อง YouTube ทำง่ายๆภายใน2นาทีครับนะจากโปรแกรม Powerpoint เลยนะ ในคลิปนี้ผมได้สอนหลักการถึงว่าวิธีการออกแบบหน้าปกช่องนะครับจะทำยังไงให้มันดูแล้วเนี่ยครับสวยงามดูแล้วสร้างแบรนด์ทำให้คนจดจำช่องเราได้และผมก็ได้แนะนำเคล็ดลับถึงวิธีการเลือกหาภาพนะครับผมที่ไม่มีฉากหลังฟรีด้วยรูปการ์ตูนแนวสวยงามด้วยจากเว็บไซต์ที่ชื่อว่า flaticon.com ครับผม และก็ได้สอนถึงวิธีการเปลี่ยนหน้าปกช่องไปแล้วนะครับผม นะพี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วครับมีข้อสงสัยอะไรครับอย่าลืมสอบถามที่คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยครับผมจะมาตอบคำถามให้กับทุกท่านนะครับแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คอยด้วยเด้อในการกดติดตามช่องกดกระดิ่งติ๊งติ๊งนะครับมีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนอย่างทันทีครับผมอยากให้พี่น้องทุกคนครับเป็นยูทูบเบอร์นะครับที่สามารถเปิดสร้างรายได้ได้แล้วก็มีรายได้เข้าทุกเดือนนะครับเพื่อที่จะมาเลี้ยงครอบครัวหรือว่าเราจะได้มีรายได้เพื่อที่ว่าจะได้เอาไปทำอย่างอื่นได้ครับผมนะอย่าลืมนะครับลงมือทำทุกวัน สำเร็จแน่นอนครับผมโลกของยูทูบเบอร์ไม่ใช่โลกของไม่ได้ยากเลย แต่ว่ามันเป็นโลกของคนที่ขยันมากจะมีโอกาสทำเงินได้มากนั่นเองครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด หน้าปกช่อง YouTube ทำง่ายๆภายใน 2 นาที โดยโปรแกรมที่ทุกคนมีนะครับ ก็คือ Powerpoint นั่นเอง ใครมีอยาก หน้าปกช่อง YouTube ทำง่ายๆภายใน 2 นาที ด้วยโปรแกรมที่ทุกคนมีนั่นคือ Powerpoint นั่นเองครับ ใครอยากมีหน้าปก